แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจในศึกดวลทวยเทพระหว่าง Roy กับโบโบ ศึกดวลที่ต้องบอกเลยว่า Roy เอาราชาใต้ดิน SNR บวกลงครั้งแรกเจอกับตัวบัคที่แกเคยแพ้มาอย่างโบโบพลัง 196 ล้านเจอกับ 192 ล้านครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม onepunchman The Strongest ราคาถูกครับผมนี่เลยครับผม Richman Shop นะครับเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกก็เติมเองเยอะมากนะครับแพ็กเกจ 3,500 บาทเหลือเพียงแค่ 2,759 บาทเท่านั้นพอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มสามารถเอาแบงค์ส้มไปกดซื้อทุกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับ Richman Shop นะฮะรับเติมเกมมือถือ onepunchman และเกมอื่นๆทั่วประเทศไทยนะใครที่อยากเติมเกมมือถือก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูศึกโดนมันๆศึกโดนเน้นๆศึกโดนเดือดๆระหว่าง Roy ครับพลัง 196 ล้านเจอกับโบโบพลัง 192 ล้านครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปก่อนนะครับผมว่าตัวของราชาใต้ดินเนี่ยมันไม่ได้เอามาเล่นได้หลาย meta นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยโบโบแกก็เป็นหนึ่งในตัวบัคสุลต่านที่เติมหลัก 10 ล้านเหมือนกันนะครับผมพลังเกือบจะเท่า Roy นะแกก็ไม่ได้เอาตัวของราชาใต้ดินมาใส่ทีมเหมือนกันนะครับผมนะตามนี้เลยนะครับก็ยังเล่นเป็นตัวของเกโรเกโรเหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเดือดเดือดนะครับผมราชาใต้ดินของ Roy จะพยองเดชหรือเปล่านะครับผมในคลิปนี้ครับลาแล้วผมจังหวะนี้ครับเฟสที่1ครับผมไล่ตีมาไล่ตีไปครับเทียนไล่จิ้มมา2,400,000 damage โอเคด้านนี้ครับอันนี้เป็น skill จากทางฝั่งของราชาใต้ดินของ Roy อีกหนึ่งรอบครับผมทิมหน้ามาจังหวะนี้2,900,000 damage ครับติดสถานะ burn รัวฟอส burn ด้านนี้ทุบมาใส่เกโรเกโรนะครับผมเรามาครับอีกาสนายของ Roy ไล่ต่อยปุ๊บปับปุ๊บปับ ยับหน้ามาใส่แฟลชประกาศแสงครับ600,000 damage และ damage skill มา1ครั้งนะครับผมนะแล้วเกิดการชุบแล้วทางฝั่งเกโรเกโรของ Roy ปุ๊บปับมาปุ๊บปับ ulti มา7,100,000 damage ครับ เอาละครับ ultimate skill จากทางฝั่งเกโรกันชุบนะครับผมเล่ง ultimate ก็นำสีแดงมาก่อนกระหน่ำสีแดงเราแล้วแฟลชประกายแสงแทงขึ้นกลับมาจังหวะที่31 ล้าน damage โอ้โหแรงบรรลัยจริงๆครับทางฝั่งโบโบครับผมโอ้โหแรงจัดเหมือนกันครับโอเคด้านนี้ครับแทงท็อปแบ็คโฮไล่แยบใส่แล้วก็จิ้มมาจากเทียนโอ้โหโล่ขึ้นเลยครับผมแล้วอุ้มไปแล้วครับผมทางฝั่งของ Roy อุ้มเกโรเกโรไปแล้วแทงท็อปมาสเตอร์แทงท็อปมาสเตอร์ปาหินอัดหน้ามาจังหวะนี้ตุ้มมาโอ้โห46 ล้าน damage ครับแรงบรรลัยอีกแล้วและได้เป็น skill จากทางฝั่งของราชาใต้ดินทุบมาอีกหนึ่งที่19 ล้าน damage ครับโอเคครับอีแกสนายต่อยปับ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 มา11 ล้าน damage โอ้โหสถานะ burn ทั้งพิษนะทั้งเผาไหม้โอ้โหเรียบร้อยครับ เกมเดียวกันชุบของโบโบแตกไปแล้วหนึ่งรอบนี่ครับแล้วมาแล้วอันนี้เป็น skill จากทางฝั่งแทงท็อปมาสเตอร์ปากเว้งหินกระทืบใส่ Roy 62 ล้าน damage ครับแรงกว่า Roy ครับผม Tank Top Master ของเขาครับโบโบอะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆครับผม โอ้โหแรงจริงครับ โอ้แรงบรรลัยครับโอเคครับด้านนี้ phase ที่1ครับผมสู้กันมานวดกันมานวดกันไปฮะ4,300,000 damage แล้วโอ้โหระเบิดมาที่83 ล้านครับผมเมื่อกี้ โอเคครับด้านนี้สถานะ Frost Burn รัวๆทำลายแล้วตั้งฝั่งของ Roy ครับโอ้โหเป็น skill มา8 ล้าน damage ครับผมเกมโดยกระชุบของโบโบนี่เดี้ยงไปอีกแล้วนะฮะโอเคครับด้านนี้เกิดไปหนึ่งรอบคลื่นโซนิกมาจังหวะนี้เกมโดยกระชุบครับกระหน่ำสีแดงอีกครั้งแล้วจับทุ่มมาจากฟินิกแมนฟินิกแมนจับทุ่มมา39 ล้านโอ้โหแรงจิ๊บเป่งเลยฮะจังหวะนี้ โอ้โหแรงมาก โอเคครับด้านนี้ครับ ไล่จิ้มมา6 ล้าน 1อะโบโบจิ้มคืนมาอีกหนึ่งทีเรียบร้อยแตกเหมือนกันครับเอาละครับทางฝั่งของโบโบเริ่มจะสวนคืนบ้างครับ4,300,000 damage จากกระโดดกระชุบแล้วจังหวะนี้กระโดดกระชุบครับเอาอีกหนึ่งดอกเอาอีกหนึ่งดอกมา41 ล้านครับโอ้โหโล่ขึ้นนะครับแล้วก็อีกาสนายไล่ต่อยมาจากราชาซีฟู้ดโอ้โห49 ล้านบ้าไปแล้วครับโอ้โหแรงชิบแปงเลยครับผมทางฝั่งของ Roy ครับราชาซีฟู้ดโอ้โหเจอครับ Roy เจอโบโบต่อยมาโคตรมหาแรงครับโอ้โห Roy ต้องเซบ้างแล้วครับผมเจอหมัดนี่ฮะแล้วก็เอาอีกหนึ่งหมัดปับปับปับมาโอ้โห12 ล้านครับ โอ้แรงมากครับผมโบโบ สมกับเป็นตัวบัคที่เทียบเท่ากับพระเจ้าอย่าง Roy ครับโอเคครับด้านนี้ราชาใต้ดินยังไม่ค่อยพยองเดชสักเท่าไหร่อะโอ้โหดูตรงนี้มีสถานะ burn ระเบิดแตกเหมือนสถานะ frost ของทัตสึมากิครับดูตรงนี้ เรามาครับอีกาสนายต่อยปุบปับปุบปับมา21 ล้านโอ้โหแรงชิบแปงครับโอ้โหโบโบ นี่ครับเราแทงท็อปแบ็คโฮไล่ต่อยราชาใต้ดินของ Roy ครับยืนเซไปแล้วครับโอ้โหราชาใต้ดินของ Roy นี่ แหม นี่ครับอย่างที่บอกไปว่ามันยังไม่ได้พยองเดชเท่าไหร่อะอาวุธ3ดาวยังไม่มาแล้วโดนซ้ำไปอีกหนึ่งรอบโล่อีกหนึ่งครั้งโอ้โหแล้วก็ทิ่มมาแตกเรียบร้อยครับผมราชาใต้ดินครับ มีกับไม่มีนี่มันแทบไม่ต่างกันครับผมโอ้โหแล้วดูตรงนี้ Roy เหลือแค่3ตัวละครเท่านั้นครับแล้วโดน ultimate skill จากทางฝั่งเกริวกันชุบแล้วก็เกริโรมา5,600,000 damage ล่วงไปอีกแล้วครับราชาใต้ดินของ Roy ครับแตกนอนเท้งเต้งไปแล้วครับ โอ้โหนี่ขนาดเปิดก่อนนะเนี่ยโอเคด้านนี้ครับผม ultimate skill จากเกริวกันชุบนะครับผมนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ Roy บอกว่าไม่จำเป็นต้องสุ่มก็ได้เพราะมันจะเกิดภาพนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับโอ้โหนี่ขอเลื่อนไปก่อนสู้นานเกินครับจังหวะนี้ไล่ต่อยมาครับผมเรียบร้อยครับผม phase ที่2ครับ Roy เหลือแค่2ตัวละคร3ตัวละครนะมีเกเรกันชุบอีก1ตัวครับแล้ว ultimate skill จากทางฝั่งของเกเรกิโร่ของโบโบครับตุ้มใส่ Roy มาจังหวะนี้อีกาสนายไล่ต่อยใส่แทงท็อปมาสเตอร์มา4,100,000 damage ครับผมโอ้โห Roy ครับเสียหลักพอสมควรนะแล้วดูแทงท็อปของโบโบปากวิ่งอีกโอ้โหแรงชิบหายเลยครับผม83 ล้านครับโอ้โหบ้าไปแล้วครับ โอ้นี่เป็น skill แรงชิบเป๋งเลยครับผม83ล้าน damage นะครับผมโบโบโอ้โห Tank Top Master แล้วก็ไล่ต่อยมาปับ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 มา23ล้านครับผมโอ้โหนี่นะครับไล่ทีมมาแล้วแต่ว่า Tank Top Master ของ Roy นี่ระดับ6ดาว5ดาวม่วงครับผมต้องรอดูวิธีการสวนของแกครับเอาละครับเกิดหนึ่งรอบฮะทางฝั่งของราชาซีฟู้ดแกมีเกิดอยู่ครับ Roy ดูว่าจะสวนยังไงนะครับผมสังเกตดูดีๆครับโอ้โหนี่ฮะระเบิดมาหนึ่งทีครับเซไปหมดแล้วแล้ว Roy สวนแล้วฮะมีทางฝั่งของราชาซีฟู้ดไล่ต่อยมาติด toxic ครับติดพิษนะ สังเกตดูดีๆนะครับตั้งแต่กลางเกมเข้าไปเนี่ยราชาใต้ดินแทบไม่มีบทบาทเลยครับผมโอ้โหใช้ ulti แล้วก็แตกตายไปครับไม่ค่อยมีผลกับทีมสักเท่าไหร่อะแต่โตแบกจริงๆนี่ต้องเป็นราชาซีฟู้ดกับแทงท็อปนะที่แบกทีมนะครับ โอเคครับมาอีกาซานายครับไล่ต่อยตุ้ยท้องราชาซีฟู้ดตุ้ยท้องมาไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับผม Tank Top Master ของทางฝั่งโบโบยังยืนไหวอยู่ครับ โอเคครับด้านนี้นะครับผมอีกาซานายครับศึกของ Tank Top Master กับศึกของราชาซีฟู้ดครับผม meta นี้นะ phase ที่2ไล่ทุบมา Tank Top Black Hole โอ้โหนี่ครับคือเหตุผลที่ Roy ทำ Tank Top Master 6ดาว5ดาวม่วงนะฮะ6ดาวนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นตัวยืน late game ที่อยู่นานสุดครับทั้ง damage ทั้งอะไรแบบแรงบรรลัยฮะสังเกตดูว่า Tank Top Master ของโบโบเมื่อกี้นี่อัดไป80ล้านครับโอ้โหแรงจัดครับโอเคครับแล้วทางฝั่ง Roy ครับ phase ที่2ครับมาจังหวะนี้เกิดมารอบแล้วครับทางฝั่งของราชาซีฟู้ดครับโดดอุ้มมาแล้วกลับมาแล้วใน phase turn นี้10ล้าน damage ทุ่มมา phase 3 10ล้าน damage ทุ่มมาจากทางฝั่งฟินิกแมนฟินิกแมนทุ่มมา1ครั้งครับผมแล้วไล่ต่อย1รอบ6ล้าน7แสน damage ครับผมล่วงไป1รอบครับทางฝั่งนี้แล้วฟินิกแมนทุ่มมา Roy โดนทุ่มมาจังหวะนี้2ล้านใส่โบโบไปแล้วจังหวะนี้เอาไงฮะทางฝั่งของราชาซีฟู้ดครับไล่ต่อยตุยท้องมา10ล้าน damage ครับผมติดพิษนะแล้วครับผมทางฝั่ง Roy ได้เปิดก่อนบ้างจังหวะนี้ปาหินอัดหน้าราชาซีฟู้ดโอ้โห54ล้านครับโอ้ เม็ดม่วงหลายเม็ดนี่แบบหายไปเป็นน้ำแล้วจังหวะนี้ต่อยมา37ล้าน damage ใส่ทางฝั่ง Tank Top Master ของโบโบครับโอ้โหนี่มันศึก Tank Top Master กับศึกของราชาซีฟู้ดครับแล้วโบโบปาหินใส่ราชาซีฟู้ดของ Roy โอ้โหแรงกว่าอีกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหนอนเทงเต้งไปเลยครับ65ล้าน damage ครับผม Tank Top Master ของโบโบครับผมปาหินแรงบรรลัยจริงๆครับ โอ้โหมันช่างระยำใจจริงๆครับผมดู damage ครับแล้วทางฝั่งของราชาซีฟู้ดของโบโบแตกไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าโดนพลิกกัดกร่อนของทางฝั่ง Roy บ้างครับ โอเคครับด้านนี้ครับ Roy ครับเจอทางฝั่ง Tank Top Master กับฟินิกแมนทุ่มมาครับผมถม damage เข้าไป แต่ว่า Tank Top Master ของ Roy นี่ได้เปิดก่อนนะครับผมเปิดก่อนนะฮะเราครับด้านนี้ทุ่มมารัวๆครับมีการไล่ ulti ครับจาก passive skill ครับพิเศษนะตรงนี้ทุ่มมาไม่เข้านะครับผมติดหลบหลีกฮะเรามาแล้วครับ Tank Top Master ของ Roy มาบ้างมาบ้างแล้วปาหินใส่จังหวะนี้โอ้โห36 ล้านตายไปแล้วครับทั้งฝั่งของโบโบครับผมฟินิกแมนเดี้ยงไปแล้วครับเอาละครับด้านนี้โบโบสวนมาบ้างสวนมาบ้างปับปับปับใส่ Roy จังหวะนี้30 ล้านครับเอาละครับผมศึกดวลทวยเทพนี่มันช่าง ลุ้นจริงๆครับ1-1นะครับ Tank Top Master เจอกับ Tank Top Master ครับแล้ว Roy นี่ครับแล้ว Roy สวนคืนบ้างปับปับปับมาจังหวะนี้29 ล้านครับผมติดโล่ขึ้นนะโล่ขึ้นทั้งคู่แล้วครับแล้วเบิร์นโล่ทิ้งจาก Tank Top Black Hole Tank Top Tiger ไล่ต่อยมานี่แหละครับผมคือเหตุผลอีกหนึ่งครั้งนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งทำไมถึง Roy ปั้น6ดาวนะครับ Tank Top Master โอ้โหดูตรงนี้แบกทีมชิบเป๋งเลยครับผมตรงนี้ late game มา1-1กับ Tank Top Master ของฝั่งโบโบแล้วโบโบเลือดเหลือกระจึงหนึ่งครับเลือดเหลือกระจึงหนึ่งจังหวะนี้ยังไงทุ่มมา28 ล้านเรียบร้อยครับผมปิดเกมไปทางฝั่ง Roy ครับ เอาพลิกเกมเชาชัยชนะมาจากทางฝั่ง Tank Top Master กับ combo กับราชาซีฟู้ดครับส่วนราชาใต้ดินครับผมไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับผมโอ้โหนี่แหละครับนี่แหละคือการเปรียบเทียบไปดูครับระหว่างคนที่มีราชาใต้ดินครับโตบักสุลต่านทั้งของคนนะไทยบอกต้องบอกเลยว่าราชาใต้ดินนี่ก็ไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เป็น Roy นะครับผมเก็บชัยชนะในวันนี้ไปได้นะครับผมล้างแค้นโบโบได้ในสัปดาห์ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ